5 4 3
4 3 2
โดนไหม
โดน
สูงไปปะ
ได้แต่จะสูงไปประมาณจมูกอ่ะ
ชีวิตลูกเสกใช่ไหม
ประมาณคางอ่ะ
อันนี้ลูกสอง
อ๋อเอาใหม่ใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เลย
เอาใหม่เลยดีกว่า
5 4 3 2ได้เดินไปเลย ครับ5 4 3 2ครับ
ไม่โดน
ต่อไปที่ตากคนไหนไม่ใช่หรอกเสียเพื่อน
ใช่ไปอยู่ตรงนี้ใช่ไปอยู่ตรงนี้
เอา
เดี๋ยวก็จะเดินไปนู่น
ไม่จับ
ไอ้ทำไมมันมุมนี้มันบังใช่ไหม
5 4 3 2
ต่างคนต่าง ก็มีคู่
เลิกลาต่อกัน ทางใครทางมัน
พี่ชัย กลับ ไป
ครับโอเค
เพื่อไม่เลอะ
ครับ
5 4 3 2 5 4 3 2 5 4นี่มองนี่5 4 3 2
ต่างคนต่างมีคู่
เลิกลาต่อกัน ทางใครทางมัน
พี่ชัยกลับ
ครับ5 4 3 2
เว้ย เฉิดฉายขนาดนั้นเลย
ต่างคนต่างมีคู่
เลิกลาต่อกัน ทางใครทางมัน
เห็นเขาเดินไป
พี่ชัยกลับ
เดินออก ครับโอเค